ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้การใช้หลอด แอล อี ดี เป็นตัวแสดงผลของตัวดำเนินการ A และ B ไปแล้วนะครับ สำหรับในตอนนี้เราจะเปลี่ยนตัวแสดงผลจากหลอด แอล อี ดี เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า รีเลย์แทน รีเลย์เป็นอุปกรณ์แสดงผลชนิดหน้าสัมผัส แทนที่จะมีไฟสว่างออกมาเหมือนกับหลอด แอล อี ดี รีเลย์จะแสดงผลในรูปแบบของการเปลี่ยนสถานะของหน้าสัมผัส เพื่อที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้เราจะมาศึกษาโครงสร้างของรีเลย์กันครับ รีเลย์จะมีโครงสร้างหลักสองส่วนคือ หนึ่ง ขดลวดรีเลย์หรือคอยล์รีเลย์ ทำหน้าที่รับพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้ามาทำให้รีเลย์ทำงาน และ สอง ชุดหน้าสัมผัส ทำหน้าที่แสดงผลการทำงานของรีเลย์โดยการเปลี่ยนสถานะของหน้าสัมผัส ในรูปที่แสดงนี้มีชุดหน้าสัมผัสจำนวนสองชุด รีเลย์ชนิดอื่นๆอาจมีหน้าสัมผัสเพียงชุดเดียวหรือมีหน้าสัมผัสหลายชุดก็ได้ครับ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้การทำงานของรีเลย์กันครับ ภายในตัวรีเลย์จะมีชุดหน้าสัมผัสที่ประกอบไปด้วยขาร่วม หรือ common ใช้สัญลักษณ์ตัว C ขาปกติปิดใช้สัญลักษณ์ เอ็น ซี และขาปกติเปิดใช้สัญลักษณ์ เอ็น โอ ในขณะที่ไม่มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าขดลวดรีเลย์ หรือเมื่อเทียบกับวงจรสมมูลจะเทียบเท่ากับรีเลย์มีค่าความจริงเป็นเท็จหรือเป็นศูนย์ ขา C และขา เอ็น ซี จะเชื่อมต่อถึงกัน ขาคู่นี้จึงถูกเรียกว่าหน้าสัมผัสปกติปิด หรือ normally closed และขา C และ เอ็น โอ จะแยกออกจากกัน ขาคู่นี้จึงถูกเรียกว่าหน้าสัมผัสปกติเปิด หรือ normally open และเมื่อมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าขดลวดรีเลย์ หรือเทียบเท่ากับวงจรสมมูลที่รีเลย์มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ หนึ่ง ขา C และ เอ็น ซี จะแยกออกจากกัน และขา C และ เอ็น โอ จะเชื่อมต่อกัน จะเห็นว่าสถานะของหน้าสัมผัสทั้งคู่แตกต่างกันจากตอนแรกที่ไม่ได้จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าขดลวดรีเลย์ครับ สำหรับรีเลย์ที่พิจารณาอยู่นี้จะมีขาทั้งหมดจำนวน แปด ขา ประกอบไปด้วย ขาขดลวดรีเลย์จำนวน สอง ขา ขาชุดสัมผัสชุดที่หนึ่งจำนวน สาม ขา และขาชุดสัมผัสชุดที่สองจำนวน สาม ขา จะสังเกตเห็นว่าขาขดลวดรีเลย์จะแยกห่างจากชุดขาหน้าสัมผัสอย่างชัดเจนดังแสดงในรูปครับ ประโยชน์ของชุดหน้าสัมผัสรีเลย์คือ มันสามารถใช้รับแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่มากกว่าแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนเข้าขดลวดรีเลย์ ดังนั้นเราจึงสามารถใช้รีเลย์ปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้แรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่มากกว่าวงจรควบคุมได้ จากรูปแสดงตัวอย่างการใช้รีเลย์ควบคุมมอเตอร์ จะเห็นว่าชุดหน้าสัมผัสจะทำงานกับแรงดันไฟฟ้าขนาด สิบสอง โวลต์ เพื่อควบคุมมอเตอร์ ในขณะที่ปุ่มกดควบคุมรีเลย์ทำงานกับแรงดันไฟฟ้าขนาด ห้า โวลต์ วิธีการเช่นนี้จะทำให้ผู้ควบคุมปลอดภัยจากอันตรายเนื่องจากกระแสไฟฟ้าในระหว่างการควบคุมได้ นอกจากนี้จะเห็นได้ว่ารีเลย์ทำให้เราสามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้แรงดันไฟฟ้าแตกต่างจากแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ในการควบคุมรีเลย์ได้ครับ คราวนี้เรามาต่อวงจรควบคุมที่สมมูลกับตัวดำเนินการ A และ B เพื่อใช้ควบคุมรีเลย์ให้ปิดเปิดหลอดไฟ แอล อี ดี กันนะครับ จากรูปจะเห็นว่าสวิตช์ปุ่มกด A B ถูกต่ออนุกรมกันเพื่อให้เกิดการดำเนินการ A และ B และตัวแสดงผลการดำเนินการ A และ B คือขดลวดรีเลย์ เราจะใช้หน้าสัมผัสเพียงชุดเดียวในการควบคุมหลอด แอล อี ดี โดยใช้ขา Common หรือขา C รับแรงดันไฟฟ้าขนาด สามจุดสาม โวลต์ และใช้ขา เอ็น โอ ต่อกับหลอด แอล อี ดี จะเห็นว่าในวงจรทดสอบครั้งนี้ วงจรควบคุมทำงานที่แรงดัน ห้า โวลต์ และชุดหน้าสัมผัสทำงานที่แรงดัน สามจุดสาม โวลต์ ซึ่งแตกต่างกันครับ สำหรับลำดับการต่อวงจรเป็นดังต่อไปนี้ครับ การต่อวงจรจะเริ่มจากการวางอุปกรณ์ลงบนแผ่นเบสบอร์ด ในวงจรครั้งนี้ใช้สวิตช์ปุ่มกดจำนวน สอง ตัว รีเลย์ หนึ่ง ตัว และหลอด แอล อี ดี อีก หนึ่ง ตัว จากนั้นใช้สายตัวนำไฟฟ้าต่อเข้าที่จุดต่อไฟฟ้า ห้า โวลต์ ใช้ปลายสายอีกข้างต่อเข้าที่ขาเข้าของสวิตช์ปุ่มกด A ใช้ปลายสายตัวนำเส้นใหม่ต่อเข้าที่ขาออกของสวิตช์ปุ่มกด A จากนั้นใช้ปลายสายข้างที่เหลือต่อเข้าที่ขาเข้าของสวิตช์ปุ่มกด B นำสายตัวนำเส้นใหม่ต่อเข้าที่ขาออกของสวิตช์ปุ่มกด B จากนั้นนำปลายสายข้างที่เหลือต่อเข้าที่ขดลวดรีเลย์ขาเข้า นำปลายสายตัวนำเส้นใหม่ต่อเข้าที่ขดลวดรีเลย์ขาออก นำปลายสายข้างที่เหลือต่อเข้าที่จุดต่อวงจรไฟฟ้า ศูนย์ โวลต์ นำปลายสายตัวนำไฟฟ้าเส้นใหม่มาต่อที่จุดต่อแรงดันไฟฟ้า สามจุดสาม โวลต์ จากนั้นนำปลายสายข้างที่เหลือไปต่อเข้าที่ขาคอมมอนของชุดหน้าสัมผัส นำปลายสายตัวนำเส้นใหม่ไปต่อที่ขา เอ็น โอ ของชุดหน้าสัมผัส แล้วนำปลายสายข้างที่เหลือไปต่อเข้าที่ขาบวกของหลอด แอล อี ดี นำปลายสายของตัวนำอีกเส้นไปต่อเข้าที่ขาลบของหลอด แอล อี ดี และนำปลายสายอีกข้างไปต่อเข้าที่จุดต่อ ศูนย์ โวลต์ ของชุดจ่ายแรงดัน สามจุดสาม โวลต์ เลือกสายตัวนำที่มีความยาวใช้ปลายสายข้างหนึ่งต่อไปที่จุดต่อแรงดัน ห้า โวลต์ ที่อยู่บนแผ่นโปรโตบอร์ดสำหรับต่อวงจร สำหรับปลายสายอีกข้างหนึ่งของสายตัวนำนี้จะต่อเข้าที่จุดจ่ายแรงดัน ห้า โวลต์ ที่อยู่บนตัวชุดจ่ายกำลังไฟฟ้าหรือ power supply เลือกใช้สายตัวนำอีกเส้นหนึ่งที่มีความยาว ใช้ปลายด้านหนึ่งต่อเข้าที่จุดต่อ ศูนย์ โวลต์ ที่อยู่บนแผ่นโปรโตบอร์ดหลักสำหรับต่อวงจร ดำเนินการแบบเดียวกันกับจุดต่อ สามจุดสาม โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ ที่อยู่บนแผ่นโปรโตบอร์ดหลักสำหรับต่อวงจร เมื่อต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบการลัดวงจรก่อนจ่ายกระแสไฟฟ้า โดยใช้มัลติมิเตอร์ตั้งไปที่ตำแหน่งโหมดบีปเพื่อตรวจสอบการ short circuit แล้วใช้ปลายทั้งสองข้างวัดที่ปลายสายของชุดจ่ายแรงดัน สามจุดสาม โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ และชุดปลายสาย ห้า โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ ตามลำดับครับ ในกรณีที่มัลติมิเตอร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หมายความว่าไม่มีการลัดวงจรหรือ short circuit เกิดขึ้นในวงจร เราสามารถจ่ายไฟเข้าสู่วงจรได้อย่างปลอดภัย ในทางตรงข้าม หากมีไฟสีแดงและมีเสียงปี๊บดังขึ้นที่ตัวมัลติมิเตอร์ นั่นหมายถึงมีการลัดวงจรเกิดขึ้น ต้องทำการตรวจสอบการต่อวงจรใหม่ และตรวจสอบการลัดวงจรอีกครั้งก่อนจ่ายไฟต่อไปครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมาก ให้ดำเนินการแก้ไขและตรวจสอบป้องกันการลัดวงจรที่อาจเกิดขึ้นในวงจรควบคุมที่ต่อขึ้นให้ดี ก่อนดำเนินการต่อไป แล้วใช้ปลายสายทั้งสองด้านต่อไปที่จุดต่อ สามจุดสาม โวลต์ และ ศูนย์ โวลต์ ที่อยู่บนชุด power supply หรือชุดจ่ายกำลังไฟฟ้าครับพฤติกรรมของวงจรจะสอดคล้องกับตารางความจริงของตัวดำเนินการและ ดังที่ได้แสดงไว้แล้วในตอนที่ สี่ เช่นกันครับเอาละครับ มาถึงตอนนี้เราได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์รีเลย์และการต่อใช้งานในวงจรควบคุมแล้ว สำหรับแบบฝึกหัดท้ายบท ให้นักเรียนลองต่อวงจรรีเลย์โดยใช้ชุดหน้าสัมผัสทั้งสองชุด ในการควบคุมอุปกรณ์ที่มีแรงดันไฟฟ้าแตกต่างกัน ตามวงจรที่แนบมาให้ท้ายนี้ครับ